มีเพศสัมพันธ์เวลาที่ผู้หญิงมีประจำเดือน แล้วไม่ได้ป้องกันจะสามารถท้องได้ไหม จะมีผลเสียอะไรเกิดขึ้นทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงค่ะ
อันดับแรกเลยการฝ่าไฟแดงหรือการมีเพศสัมพันธ์ตอนประจำเดือนเนี่ยเสี่ยงติดโรคมากขึ้นทั้งผู้หญิงและเสี่ยงติดโรคมากขึ้นทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ เพราะว่าเลือดเนี่ยมันก็จะเป็นสารคัดหลั่งที่มีพวกเชื้อโรคได้เยอะกว่าทั่วไปอยู่แล้วนะคะงั้นถ้าเกิดมีโรคที่เป็นความเสี่ยงของการติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมีเพศสัมพันธ์ช่วงมีประจำเดือนคุณผู้ชายก็มีโอกาสติดโรคง่ายขึ้น
อืม
ส่วนคุณผู้หญิงถ้าคุณผู้ชายมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อยู่คุณผู้หญิงก็จะติดโรคง่ายขึ้นเช่นกันนะคะ เพราะว่าช่วงที่ผนังมดลูกมันลอกตัวออกมาเนี่ยกลไกการป้องกันตัวเองของร่างกายจะลดลงค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้พร้อมมันเหมือนกับร่างกายเรามีแผลอยู่อะ
ค่ะ
กลไกการป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคมันก็ลดลงอยู่แล้ว ก็จะติดเชื้อต่างๆได้ง่ายขึ้นนะคะ
อืมอืม
อย่างที่สองความเสี่ยงเรื่องการท้องนะคะ ต่อให้มีช่วงที่มีเลือดออก ถ้าเกิดว่าประจำเดือนเรามาไม่สม่ำเสมอ หรือว่าเผลอมีการตกไข่ที่ผิดปกติขึ้นมา ด้วยความที่น้ำเชื้อมันก็ค้างอยู่ได้ประมาณวันหนึ่งอย่างเงี้ย ก็ยังมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้อยู่ดีนะคะ
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไร
ม
100% นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากท้องก็คือต้องกินยาคุมกำเนิดหรือไม่ก็ใส่ถุงยางอนามัย
อืม
อันนั้นชัวร์กว่า
ค่ะ
การแบบแตกข้างนอก
ค่ะ
มีฝ่าไฟแดง
อืม
ไม่มีอะไรการันตีได้ ก็มีคนพลาดด้วยวิธีเหล่านี้มาแล้ว ถึงโอกาสจะน้อยหน่อย แต่ว่าก็มีโอกาสพลาดได้ เพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงดีกว่า แล้วก็โดยที่สำคัญถ้าไม่ใช่เป็นแบบคู่ครองที่อยู่กันมานานๆ ว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีความเสี่ยงในการติดต่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพวกหนองในซิฟิลิสโรคเอดส์อะไรก็ว่ากันไปนะคะ
อืม
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช ประกอบด้วยกลุ่มยาเบญจกุลปรับธาตุสีและอากาศธาตุผลดีปลีเง่าขิงแห้ง รากเจตมูลเพลิงแดง เถาสะขาน รากช้าพลู สมุนไพรบำรุงกำลัง โดไม่รู้ล้มโกเชียงกระชายดำ กำลังวัวเถลิงหมากระทืบลง กำลังเสือโคร่งบำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า 11 ชนิด สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223